ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Thai League Score Table พบกันในวันนี้ครับผมกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งใน week ที่ เจ็ด ครับผม ก่อนอื่นครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกใน week ที่ เจ็ด ครับ เรามาดูผลการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ สอง กันก่อนเลยครับ คู่แรกครับราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะลำปาง เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาครับการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับทรูแบงคอกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาครับชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะพีทีประจวบ เอฟ ซี ไปได้สามประตูต่อหนึ่งทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งใน week ที่ เจ็ด เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งครับชลบุรี เอฟ ซี แข่งเจ็ดนัดชนะหกเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสิบห้าเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกสิบมีสิบแปดคะแนนอันดับที่สองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งเจ็ดนัดชนะห้าเสมอสองแพ้ศูนย์ยิงยี่สิบเอ็ดเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียบวกสิบสองมีสิบเจ็ดคะแนนอันดับที่สามราชบุรี เอฟ ซี แข่งหกนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงแปดเสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกเจ็ดมีสิบหกคะแนนอันดับที่สี่ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่งหกนัดชนะสี่เสมอสองแพ้ศูนย์ยิงสิบสองเสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกสิบเอ็ดมีสิบสี่คะแนนอันดับที่ห้าลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่งเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งยิงสิบเอ็ดเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกเจ็ดมีสิบสี่คะแนนอันดับที่หก บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่งหกนัดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งยิงสิบสองเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกห้ามีสิบเอ็ดคะแนนอันดับที่เจ็ดนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แข่งเจ็ดนัดชนะสามเสมอสองแพ้สองยิงแปดเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีสิบเอ็ดคะแนนอันดับที่แปดการท่าเรือ เอฟ ซี แข่งเจ็ดนัดชนะสองเสมอสี่แพ้หนึ่งยิงสิบสี่เสียสิบผลต่างประตูได้เสียบวกสี่มีสิบคะแนนอันดับที่เก้า พีทีประจวบ เอฟ ซี แข่งเจ็ดนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงสิบเสียสิบสามผลต่างประตูได้เสียลบสามมีเจ็ดคะแนนอันดับที่สิบเมืองทองยูไนเต็ดแข่งเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สามยิงเจ็ดเสียสิบสามผลต่างประตูได้เสียลบหกมีหกคะแนนอันดับที่สิบเอ็ดสุโขทัย เอฟ ซี แข่งเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สามยิงสามเสียสิบสองผลต่างประตูได้เสียลบเก้ามีหกคะแนนอันดับที่สิบสองขอนแก่นยูไนเต็ดแข่งเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สี่ยิงสองเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียลบเจ็ดมีห้าคะแนนอันดับที่สิบสามลำปาง เอฟ ซี แข่งเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงสี่เสียสิบห้าผลต่างประตูได้เสียลบสิบเอ็ดมีสี่คะแนนอันดับที่สิบสี่ลำพูนวอริเออร์แข่งเจ็ดนัดชนะศูนย์เสมอสามแพ้สี่ยิงสองเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบห้ามีสามคะแนนอันดับที่สิบห้าโปลิสเทโร เอฟ ซี แข่งหกนัดชนะศูนย์เสมอสามแพ้สามยิงสามเสียสิบผลต่างประตูได้เสียลบหกมีสามคะแนนและอันดับที่สิบหกหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แข่งเจ็ดนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หกยิงสองเสียสิบผลต่างประตูได้เสียลบแปดมีหนึ่งคะแนนก็ผ่านไปแล้วครับผมในสัปดาห์ที่เจ็ดครับก็ยังมีทีมที่แข่งแค่หกนัดอยู่สี่ทีมครับก็จะมีราชบุรี เอฟ ซี ทูแบงคอกยูไนเต็ด บี จี ปทุมยูไนเต็ดแล้วก็โปลิศเทโร เอฟ ซี ก่อนจากกันไปครับ ถ้าชื่นชอบตารางคะแนนไทยลีกครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปด้วยการกด subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับ มีทั้งไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง แล้วก็ไทยลีกสาม ทั้ง หก โซนครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในวีคที่ แปด ครับผมสำหรับไทยลีกหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ